เคยสังเกตไหมคะว่าผู้หญิงบางคนมีบารมีจนใครๆต้องยกย่อง และมักเป็นเสาหลักของครอบครัวหรือธุรกิจ วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักโหงวเฮ้งทรงซ้อ ลักษณะโหงวเฮ้งที่สะท้อนถึงความเป็นหญิงแกร่ง ผู้มากบารมีและโชคดีในด้านการเงิน การงานและความรัก โหงวเฮ้งทรงซ้อเป็นอย่างไร ใบหน้าที่อิ่มเอิบ ใบหน้าที่เต็มและมีเนื้อสมส่วน เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและความสมบูรณ์ในชีวิต ใครเห็นก็รู้สึกถึงความสง่างามและน่าเชื่อถือ หน้าผากกว้างและเรียบ สะท้อนถึงความเฉลียวฉลาดและความสามารถในการวางแผน คนที่มีลักษณะนี้มักเป็นหัวคิดของบ้าน และช่วยส่งเสริมดวงให้คู่ครองประสบความสำเร็จ โหนกแก้มเด่นและสมส่วน แสดงถึงความเด็ดเดี่ยวและความเป็นผู้นำ มีอำนาจในการตัดสินใจและบริหารจัดการ ดวงตาสดใสและน่าเชื่อถือ ตาที่มีประกายชัด บ่งบอกถึงความจริงใจและความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี จมูกใหญ่และได้รูป จมูกที่มีเนื้อเต็มและปีกจมูกชัด เป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภและความสามารถในการบริหารเงิน ริมฝีปากอิ่มและสมดุล แสดงถึงวาทศิลป์และความสามารถในการเจรจา ใครได้พูดคุยด้วยก็มักจะประทับใจ คางกลมและได้รูป สะท้อนถึงความมั่นคงในชีวิตและบารมีที่ช่วยเสริมความสำเร็จทางด้านการงานและความสัมพันธ์ ผู้หญิงโหงวเฮ้งทรงซ้อมีข้อดีอย่างไร บารมีสูง มีความน่าเกรงขาม และได้รับความนับถือจากคนรอบข้าง ผู้บริหารมือทอง เก่งทั้งการงานและการบริหารครอบครัว เสริมดวงคู่ครอง หากแต่งงานหรือทำธุรกิจร่วมกับคู่ครอง มักนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้ โชคดีด้านการเงิน มักดึงดูดทรัพย์สินและโชคลาภ เคล็ดลับเสริมบารมีแบบซ้อ ดูแลใบหน้าให้สดใส ใบหน้าที่มีพลังดึงดูด ช่วยเสริมความมั่นใจและเสน่ห์ แต่งตัวให้ดูภูมิฐาน การแต่งกายที่เหมาะสม ช่วยเสริมภาพลักษณ์บารมี พัฒนาทักษะการเจรจา เพราะปากเป็นทรัพย์ การพูดที่มีวาทศิลป์ช่วยให้ดวงรุ่งพุ่งแรง โหงวเฮ้งทรงซ้อไม่ได้บอกแค่รูปลักษณ์ แต่ยังสะท้อนถึงพลังภายในของผู้หญิงที่มีบารมี พร้อมทั้งเป็นหัวหน้าครอบครัวและผู้ประสบความสำเร็จในทุกด้าน คุณล่ะคะ มีลักษณะทรงซ้อหรือยัง อย่าลืมติดตาม 9Payakon by kru.A เพื่อรับคำแนะนำโหงวเฮ้งดีๆ ที่เสริมทั้งดวงและบารมีของคุณค่ะ